ครับสำหรับการตัดปีกจมูกนะครับ หลายๆ คนเข้าใจว่าเป็นแค่ตัดให้แคบๆแคบๆเล็กๆนะครับ ซึ่งจริงๆ เทคนิคการตัดปีกจมูกของหมอเนี่ยหมอใช้ทุกเทคนิครวมกันอย่างที่เคยพูดไปนะครับ ตัดในตัดนอก ตัดยกปีก ตัด หุบปีก ตัดคว่ำปีก ตัดย้ายฐานมีหมดนะครับ แต่สำหรับบางเคสที่ยากจริงๆ มีข้อบังคับเยอะ มีข้อจำกัดเยอะนะครับ หมอจะใช้เรียกว่าการจัดทรงปีก เป็นการจัดทรงปีกใหม่ เราไม่สามารถที่จะตัดหุบไปได้ เพราะว่าตัดหุบเยอะก็มีข้อจำกัดตรงนี้ ตัดม้วนตัดอะไรเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเยอะ อันนี้หมอก็เลยเรียกว่าการจัด ตัดเพื่อจัดทรงปีกใหม่ ก็จะทำให้ โดยรวมภาพรวมจมูกของคนไข้เนี่ยสวยขึ้นอย่างเช่นเคสนี้นะครับ เคสเนี่ยรูจมูกจริงๆไม่สวยเลยนะ ถ้าตัดปุ๊บเนี่ยหุบเข้าเนี่ยรูจมูกจะแหลม เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ แล้วเคสเนี่ยวางแผนในการผ่าตัดยากมากนะครับ อันนี้หลังตัดเสร็จทันทีก่อนตัดเนี่ยเทียบซ้ายขวารูจมูกหมอหุบลงนิดเดียว แต่ว่ามีการตัดยกปีกขึ้นนะครับ แล้วก็จัดทรงปีกใหม่นะครับ อันนี้หลังเสร็จทันที ทีนี้ สังเกตครับ อันนี้คนไข้มาตัดใหม่แล้ว เห็นไหมครับว่ารูจมูกหุบลงเล็กน้อยนะครับ คนไข้เองก็ไม่อยากให้รูจมูกหุบเยอะ ไม่อยากให้เกิดข้อแตกต่างเยอะนะครับ ปีกที่เคยตกห้อยแตกต่างกันเยอะก็ตกห้อยน้อยลง แล้วก็แตกต่างกันน้อยลงนะครับ ภาพรวมของคนไข้เนี่ยดูเขาเรียกว่ามี harmonize มากขึ้น ก็คือมีความสวยงามละมุนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนไข้เข้าใจกันใหม่ว่าการตัดปีกจมูกเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตัดปีกจมูกละเพราะมันก้าวหน้าไปไกลกว่าตัดปีกจมูกแล้วมันเป็นการจัดทรงปีกในบางเคสนะครับ ในบางเคสที่เราไม่สามารถที่จะไปแตะต้องอะไรได้เยอะๆนะครับ แต่ว่าคนไข้ทุกเคสที่หมอรับมาทำเนี่ยหมอก็จะมั่นใจว่าจะทำให้คนไข้ดูดีขึ้นได้แหละนะครับ อย่างเคสนี้นะครับเห็นไหมครับว่าหุบลงยกขึ้น แล้วก็มีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยนะครับซ้ายขวาชัดเจนนะครับ เนาะ นี่หน้าตรงยิ่งสวยเลยจากเดิมนะครับ คนไข้เนี่ยเปลี่ยนแปลงเพียงนิดเดียวแต่สวยขึ้นเยอะนะครับ